สวัสดีครับพบกับเซลล์จอยอีกแล้วนะครับผมที่ปรึกษาการขายอยู่ โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับวันนี้เซลล์จ็อบก็มานำเสนอรุ่นนี้เลยครับแต่งจัดเต็มกันเลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Fortuner Leader G นะครับผมอัปเกรดเช่นเคยนะครับเป็นไฟหน้าก้างปลานะครับแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกแบบ GR Sport นะครับตัวนี้แล้วก็เป็นกระจัง หน้าครับยกเซตเลยนะครับเป็นตัว GR สีดำเงาแบบนี้เลยครับมาพร้อมกับโลโก้แท้ GR ให้ด้วย มีครอบโลโก้แก้วให้ด้วยครับตรง โลโก้โตโยต้านะครับ ในส่วนของงานฝาคาร์บอนนะครับเซลล์จับก็จัดให้หล่อๆแล้วครับเป็นฝากระโปรงมอนซ่านะครับลาย F1 นะครับผม ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับโดนแสงออกมานี่ก็คือแบบฉ่ำวาวเลย มาดูในส่วนงานตัวล้อนะครับลูกค้าเซลล์จับ request เป็นงาน SPP นะครับผมล้อ TE37 ก้านยกนะตัวนี้ งานสติกเกอร์นะครับสีเทียบแท้เลยครับสีน้ำตาลนะครับผมรัดยางเทพนะครับโตโย ST3 นะตัวนี้ ไซส์ยางอยู่ที่265/60นะครับตัวนี้ลำนี้ยังไม่หมดนะครับผมมีโช้คด้วยนะครับ Profender หน้า Green Series ปรับ16ระดับนะครับ นี่เลย แล้วก็ลำนี้โหลดอยู่ที่หน้า1ครึ่งหลัง2นะครับ ฟิล์มกรองแสงไฮคูเซรามิกนะครับผมรับประกัน7ปีนะตัวนี้ฟ้าใสนะครับ มาดูในส่วนของภายในครับหรือว่าผมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวนี้ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะตัวนี้แล้วก็มีพรม 6D แถมให้ด้วยนะครับรอบคันใครอยากได้สีไหนก็ request ให้เซลล์จ็อบเลือกได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของข้างหลังนะครับ เป็นโช้ค Profender เหมือนกันนะครับผมเป็น sub tank นะตัวนี้ เป็น Profender sub tank piggyback นะครับปรับ8ระดับนะ แล้วก็นี่เลย ในส่วนของชายล่าง ก็จะเป็นของ GR นะครับตัวนี้ แล้วก็ติดโลโก้ GR Sport ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลังคาดำ อันนี้พ่นจากศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับปกติรุ่นนี้ จะเป็นแบบว่าสีดำนะครับอันนี้ก็เซลล์จ็อบก็เพิ่มเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวรอดูเลย นี่เลยครับผม ฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้ โช้คเดิมเซลล์จ็อบก็คืนให้ด้วยนะครับผมเป็นโช้คเดิมจากรถ เจ้าตัว Fortuner ตัวนี้นะครับเปลี่ยนโช้คใหม่ให้แล้วก็คืนโช้คเก่าให้ด้วยอันนี้ก็โช้คจาก ฝาท้ายก็คืนให้เหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนยกเซตใหม่เหมือนครับ โอเคครับผมสำหรับโปรดีๆก็มีมาให้เช่นเคยนะครับใครอยากได้แบบนี้แต่งแบบไหนทักมาหาเซลล์จับได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ที่ลงไว้ด้านล่างนี้เลยครับไฟแนนซ์ช่วยด้วยกันดันทุกเคสครับผม อาชีพไหนๆก็ออกได้นะครับผมเซลล์จับรับประกันครับผมรอจบทุกคันกับเซลล์จับนะครับสำหรับวันนี้เซลล์จับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม